ฝากก็ไม่เคยมา
ครับ กลับมาต่อในอีกหัวข้อหนึ่งของ Local Area Network คราวนี้เรามาดูในส่วนของ Wireless LAN กันบ้างนะครับ ในที่นี้คงไม่มีใครไม่เคยใช้ Wireless LAN กัน ทุกคนคงได้สัมผัสแล้วล่ะ เพราะเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใกล้ตัวมาก แต่ย้อนกลับไปสักสิบปีที่แล้วคงเป็นเรื่องที่ Amazing นะ ใช้อุปกรณ์เครือข่ายที่แบบไร้สายได้ โลกมันเปลี่ยนแปลงนี่แหละครับ เราอยู่ในช่วง รอยต่อมันพอดีนะครับ เราเลยเห็นทั้งสิ่งที่เป็นโบราณ antique นะครับ แล้วก็เห็นเป็นสิ่งใหม่ๆนะครับ เช่นกันเหมือนกับโทรศัพท์มือถือต่างๆ เราก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเหมือนกัน ใช้ตั้งแต่ยุค เป็นขาวดำแล้วมั้ง คุณน่าจะทันยุคขาวดำที่เป็นปุ่มๆนะ บางคนใช้แต่ยุคที่
เอเจอร์
ยังมีเสาเลย
พี ซี ที
เออ มีเสา ตอนนี้ไม่มีเสาหมดแล้วนะครับ งั้นโทรศัพท์เครื่องไหนในโลกมีเสาคงจะเฉยๆแล้วสำหรับมือถือ ยังเห็นไหม มีใครออกแบบมาแล้วมีเสาให้เห็น นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ Wireless LAN ก็เช่นกัน แต่ทีนี้การพัฒนาของ Wireless LAN เนี่ย ในทางเทคนิคของเราเนี่ย เราจะไม่ได้เห็นการสัมผัสอย่างชิ้นเป็นเป็นชิ้นเป็นอัน เนื่องจากว่า กระบวนการของผู้ผลิตเองพยายามจะทำให้ผู้ใช้เนี่ย มีลักษณะเหมือนเหมือน seamless คือ ไม่มีความรู้สึกเลยว่ามันมีรอยต่อของการเปลี่ยนผ่าน หรือว่ามีรอยต่อของการใช้งาน คุณใช้ wireless LAN จะให้เหมือนกับสไตล์ว่า คุณเดินไปที่ไหนเนี่ย ก็จับและใช้งานได้เลยที่นั้น ถ้าคุณเคย connect เข้าไปแล้ว สไตล์จะเป็นลักษณะนั้น แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่มันได้มาเลยนะครับ ในเบื้องหลังมันเนี่ย มันต้องมีการพัฒนา มีการเปลี่ยนแปลง มีการปรับปรุงเทคนิค รวมไปถึงมีการพัฒนาซอฟต์แวร์ ซึ่งคงอยู่นอก scope ของรายวิชาเรา ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่คอยจัดการในสิ่งเหล่านี้ นะครับ คอยเป็น supervise นะครับ คอยเป็น supervise คอยคอยดูแลว่า เอ๊ะ ไอตัว ที่ เหมือนกับว่า คุณเชื่อมต่อเข้าไปที่ True อย่างเงี้ย ของ True Wi-Fi เชื่อมต่อไป แล้วมันไป เช็ค Account ตัดแต้มของคุณยังไง กลับมาถึงที่เป็น บน Sripatum มาเชื่อมต่อของ Sripatum ไม่ต้องเสียตังค์ละ ใช้ Account ของ Sripatum ทำยังไง และในความเป็นจริงเนี่ย ถ้าเกิดตัวซอฟต์แวร์ที่มันทำได้ดี คุณไม่ต้อง login ในตัว True ด้วยนะ ปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่าคุณต้อง login หรือเปล่า แต่ถ้าเกิด ไม่ต้องล็อกใช่ไหม
ไม่ต้อง
ใช้ตัวดึงค่าจากซิมเลยป่ะ
เอา
เขาออกครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งเดียว
เราก็ครั้งเดียว
อย่างนั้นเขาเรียกล็อก อย่างนี้ต้องล็อก ถ้าเกิดไม่ต้องล็อกเนี่ย คือใช้ดึงข้อมูลจากในซิม งั้นคุณเปลี่ยนเครื่องอ่ะ คุณก็ login หนึ่งสักครั้งเหมือนกันจริงไหม แล้ว login เสร็จประจำ
ครับผม
อ่า แต่ถ้าเกิดมันดึงข้อมูลจากซิมเนี่ย คุณไม่ต้อง login ไง จะต่างกันตรงนี้ จริงในซอฟต์แวร์ทำได้ นี่นี่คือกระบวนการของทางซอฟต์แวร์ที่เขาทำนะครับ แต่มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขาเลยไม่ได้ไม่ได้ implement ให้คุณใช้งานง่ายขนาดนั้น แต่ในหลาย ๆ ที่มันมีถึงว่าช่วงที่ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi คุณก็ใช้ตัว mobile นะครับ ช่วงไหนคุณไปถึงที่มี hotspot hotspot นะครับ มันก็ดึงข้อมูลจากในซิมเรานี่แหละ จะมีค่า IMEI ค่าอะไรต่างๆ แล้วมันก็จะไป authen กับผู้ให้บริการเครือข่าย แล้วคุณก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เอง อย่างเงี้ยคือเป็น seamless ของแท้นะครับในทางเทคนิคทำได้ แต่ในตอน implement อาจจะมีบางอย่าง policy บางอย่าง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นประเด็นไหน แต่ในเมืองไทยไม่เห็นเขาทำกันแค่นั้นเองนะครับ แต่ในทางเทคนิคก็ทำได้ เพราะแทนที่คุณจะนั่งกด username login ต่างๆ ก็ดึง IMEI ไปใช้ มันมัน unique อยู่ในตัวซิมอยู่แล้วนะครับ Wireless LAN นอกจากนำมาใช้เป็นการเชื่อมต่อเครือข่ายในระยะใกล้ที่เป็น local area network แล้ว ปัจจุบันยังถูกนำไปใช้อย่างกว้างขวางในเชิงของเป็น wide area network ที่เป็น spot นะครับ Mobile Operator เนี่ยเป็นผู้ที่ดูหยิบมาใช้อย่างเยอะเลยครับ อย่างเยอะมากๆ ทั้ง True ทั้ง เอ ไอ เอส เอ ไอ เอส ก็ไปจับมือกับ ทรี บี บี นะครับ เพื่อให้บริการตัว Wi-Fi Hotspot ตัว ดี แท็ก เองก็เปิด Access Point ที่เป็น Wireless LAN ของเขาเอง ทั้งหมดไม่ได้ต้องการจะทำธุรกิจของ Wireless LAN จริงจังหรอกครับ แต่จริงๆมันทำเพื่อลด load ของตัว mobile ครับ ว่าผมจะเล่าตรงนี้หลายครั้งแล้วล่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า load บน mobile เนี่ยมันจำกัดในเรื่องของ bandwidth ที่เขาได้มาเนี่ยมันไม่เยอะนะครับเขายังไม่ได้ประมูลตัว สามจี ไปในช่วงก่อน ตอนนี้เขาได้ไปแล้วยัง implement อยู่ bandwidth ที่เขาได้ไป สิบห้า เมกอย่างเงี้ย ต้องแชร์ทั้งเสียงทั้ง Data ไม่พอ ทำยังไงให้ตัวเสียงและ Data มันดูไม่ไม่ traffic เยอะเกินไป ก็ให้คนที่ใช้ส่วนหนึ่งอะ offload ไปลงมาใช้ที่ Wi-Fi ก็เลยต้องพยายามตั้งจุด access point ใครจับ access point ตรงนี้ได้ก็ใช้ Wi-Fi โหลดที่เป็น Data ก็จะลดลงนะครับนั่นคือที่มา งั้น Wireless LAN ไม่ได้ใช้เฉพาะบุคคลเท่านั้นนะครับ ตัวที่เป็น Mobile Operator ก็นำไปใช้ ส่วนที่โตขึ้นอีกส่วนหนึ่งจริงๆ ก็คือในบุคคลและก็ในองค์กร ผมเห็นว่าแทบจะไม่มีรายไหนเลยครับ ที่เมื่อมี เอ ดี เอส แอล แล้ว จะไม่ติดเราเตอร์ที่มี Wireless Access Point ร้อยละเกือบร้อยเลยครับตอนนี้แทบทุกบ้านมีนั้นจะบอกว่า Wireless LAN ก็เลยเป็นสิ่งที่ทุกบ้านเนี่ยที่มี เอ ดี เอส แอล จะมีนะครับ จะมีนั้นตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่น่าสนใจขึ้นมานะครับ แต่เราก็ไม่ได้ไปดูแอปพลิเคชันมันนะ เราจะดูทางเทคนิคมันสักนิดหน่อยว่ามันคืออะไร ในช่วงแรกของการทำ Wireless LAN เนี่ย ในหลายที่เขามองว่าการติดตั้งสายเดินสายลากสายเนี่ย มันกลายเป็นข้อจำกัด บางอาคารเนี่ยมันทำเสร็จแล้วเขาไม่อยากจะเจาะ สายใหม่ เขาก็ มองว่าเอ๊ะ Wireless LAN เนี่ยมันทำเป็นเหมือนกับ extension เป็น extend range ของการเชื่อมต่อเครือข่าย เช่นเขาวางสาย LAN ไว้หมดถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บแต่ปรากฏว่า ในห้องเนี้ยเพิ่งสร้างมาใหม่ แต่ไม่มี LAN ทำไงดี เขาก็เอาสาย LAN ที่ลากไปแล้วเนี่ยครับไปติด access point ซะ สาย LAN เดิมนะครับที่มีสาย ยู ที พี อ่ะที่ห้อยๆอยู่แทนที่จะใส่กับคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวเขาก็ไปติดอุปกรณ์ที่เรียกว่า access point แล้ว access point เนี่ยก็กระจาย ค่าคลื่นของ wireless LAN ทำให้ผู้ใช้งานในห้องห้องนั้นก็สามารถใช้งาน Ethernet ได้เพิ่มจำนวนขึ้นมานะครับ บาง configuration ใช้ตัว wireless LAN เชื่อมกัน สอง ตัว แล้วก็เอาค่าที่ได้จาก wireless LAN เนี้ยไปเชื่อมต่อเข้ากับ switch คล้ายๆเหมือนกับเป็น bridge โดยใช้ wireless อย่างนี้ก็เป็นไปได้ งั้นการประยุกต์ใช้งาน wireless LAN ก็จะเป็นได้หลากหลายมากขึ้น นะครับ ส่วนหนึ่งที่ถูกขับให้มันใช้ได้มากเพราะว่า ไม่ต้องการในการลากสายนะครับ บ้านเราชัดเจนครับ ถ้า เครือข่ายในบ้านเราไม่มี wireless LAN ผมเชื่อว่าไม่โตขนาดนี้ ทุกคนแบบต้องเดินสายใหม่กลับไปแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องเนี่ย คงเป็นเรื่องลำบากสำหรับหลายคน คุณจะเห็น แค่เรื่องเสาทีวีอะครับ ลงมาในเครื่องเครื่องหนึ่งแล้วตอนจะต่อเข้าไปพวกอีกเครื่องหนึ่งคุณจะเห็นได้ว่า โอ้โหลากระยงระยางกันทั่วบ้านเลย นี่คือนี่คือเรื่องของความเป็นจริงของแฟกต์ว่าโอ้โหจะไปนั่งจ้างช่างมาต่อส่วนใหญ่ก็ไม่อะก็ลากกันลอยๆแล้วนะครับ งั้น Wireless LAN ก็เลยตอบโจทย์ของ ลูกค้าตอบโจทย์ของผู้ใช้งานได้อย่างอย่างตรงใจเลยครับ มีช่วงหนึ่งเขาเคยมองว่า Wireless LAN เนี่ยจะมาแทนที่ LAN ความจริงคงเป็นไปไม่ได้นะครับ มันก็มี การใช้งานที่แตกต่างกันไป คอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปอยู่ดีคุณจะมานั่งเสียบ Wireless ให้แชร์กับคนอื่นในในในโอกาสที่มีโอกาสชนกันแจมกันเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำทำไมก็ลากสายเป็นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดดีกว่าผ่านสวิตช์ยังไงก็เร็วกว่า มองมุมหนึ่งก็ได้ถ้าเกิดสมมติในห้องเรียนคลาสเรียนหนึ่งของคุณห้องเรียนกันหนึ่งร้อยหกสิบคน ถ้ามี access point ตัวเดียว ติดอยู่กลางห้องเลย แล้วทุกคนหยิบ iPad ขึ้นมากันเล่นทุกคน คุณว่า network มันจะวิ่งไหม วิ่งหรือว่าตัวคนเอาวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปหาสัญญาณ มันก็มีข้อจำกัดครับ ไม่ใช่ว่าในห้องเนี้ยสัญญาณรับได้หมด จริง รับได้ทุกคน แต่ใช้งานได้ทุกคนจริงหรือเปล่านะครับแล้วถ้าเกิดในเคสนั้นปั๊บ ในเคสของการเรียนลักษณะนั้น Wireless LAN อาจจะไม่สามารถตอบ need ได้ ในห้องเลคเชอร์ในมหาลัยหลาย ๆ ที่ ที่เขาให้บริการเครือข่ายครับ เขาก็เลยจะมีเป็นห้องแล้วก็มีพอร์ตของอินเทอร์เน็ตให้ ยุคนั้นไม่ใช่ใช้แท็บกันเยอะนี่จะเป็นใช้โน้ตบุ๊ก คนก็เสียบโน้ตบุ๊กแล้วก็เสียบสาย เพราะถ้าเกิดทุกคนหยิบโน้ตบุ๊กมาร้อยกว่าคนสองร้อยคนแล้วเล่นอินเทอร์เน็ตหมด Wireless LAN รับไม่ได้แน่ หลายคนก็มีข้อกังขาอาจารย์พูดจริงหรือเปล่า ไปลองได้ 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 ลองชวนชวนเพื่อนมากันเลยร้อยหกสิบคนหยิบแท็บกันทุกคนมา แล้วเปิด YouTube กันทุกคนเลย ผลจะเป็นยังไง ลองได้ของนี้นะครับ ของนี้ลองได้ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ แล้วถ้าเกิดอย่างนั้น เล่าเลยไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ย แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ที่ทำให้ถ้าเผอิญเราเป็นคนออกแบบเครือข่ายแล้วต้องการให้ห้องประชุมเนี้ยมีคนใช้งาน ห้าร้อย คน แล้วใช้อินเทอร์เน็ตได้ทุกคนในเป็นที่เป็น wireless เออ คุณจะทำยังไง
Sorry ทำ access point ให้เล็กลง
ใช้ concept เดียวกับ mobile แต่คุณต้องเลือกใช้ antenna antenna บางตัวที่พุ่งไปอย่างเช่น อย่างเช่นนะ antenna กลุ่มหนึ่งสาดเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นหนึ่งมา antenna กลุ่มหนึ่งก็สาดเป็นฟันปลา สมมติคุณออกแบบ อ่า ผมวาดให้กันแล้ว สมมุติว่าเป็นห้องใหญ่ๆทางนี้ คุณก็จะมี access point ตัวหนึ่งสาดตรงนี้ access point อีกตัวหนึ่งก็สาดไป access point อีกตัวหนึ่งก็สาดมา มันจะตีกันไหม เราก็อย่าลืมว่าถ้าให้เราเป็นคนดำเนินการ มันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง Channel ผมปิดอันนี้ก่อน จะได้เห็นชัดๆเเรื่องของ Channel การออกแบบที่ดีอ่ะ เวลาตอนวางโครงสร้างของห้องในตึกตึกนี้ คุณจะยอมให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นไม่ได้ บางอย่างคุณเห็นไหมครับ Wireless SPU เดียวกัน อยู่บน Channel เดียวกันคือ Channel ที่ สิบเอ็ด ผมจับเงี้ยผมจะจับตัวไหน มันก็ชนกันที่เป่งเลย อันนี้อาจจะเกิดจากการที่มันทำ set auto หรือบางอย่างผมก็ไม่แน่ใจ แต่ที่เนี้ยมันมีอะไรบางอย่างที่ที่น่าคิด นะครับ Wireless LAN มันมีหลาย Channel สิบสอง สามสิบสี่ Channel สักครู่นะครับ